เคยเช็ดอ้วกกันไหมคะ แล้วเคยเจอหนักสุดแค่ไหน วันนี้พี่จูนจะมาเล่าประสบการณ์อ้วกพุ่งกระจาย อ้วกเฉี่ยวหน้าพี่จูนไปเลยค่ะ สวัสดีค่ะน้องๆทุกคนกลับมาพบกับพี่จูนนะคะ ที่ช่อง Junie The High Flyer นะคะ เรื่องราวที่พี่จูนจะมาเล่าในวันนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับอ้วกล้วนๆเลยนะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับที่ผู้โดยสารอาเจียนบนเครื่องบินนะคะ หรือว่าอ้วกบนเครื่องบินนั่นเองค่ะ ที่อยากจะเอามาเล่านะคะ เพราะว่าพี่จูนอยากให้เห็นว่าแอร์โฮสเตสนะคะไม่ได้มีหน้าที่แค่เสิร์ฟอาหารให้กับผู้โดยสาร หรือว่าในกรณีที่มีผู้โดยสารป่วยแล้วก็ไม่ได้มีหน้าที่แค่ดูแลปฐมพยาบาลผู้โดยสาร หรือว่าไม่ได้มีหน้าที่ในการแค่ดูแลรักษาความปลอดภัยนะคะของผู้โดยสาร เราเนี่ยมีหน้าที่ที่ต้องทำความสะอาดดูแลรักษาความสะอาดใน cabin ด้วยในห้องโดยสารด้วยนะคะ กรณีนี้นะคะ ถ้ามีผู้โดยสารอาเจียนบนเครื่องบิน เราเนี่ยแหละค่ะ ลูกเรือเนี่ยแหละค่ะจะต้องเป็นคนเข้าไปทำความสะอาดนะคะ ทีนี้นะคะมาที่เรื่องราวที่พี่จูนเจอดีกว่า เหตุการณ์นี้มันเกิดขึ้นมาหลายปีแล้วนะคะ แต่ว่ามันยังติดตราตรึงอยู่ในความทรงจำของพี่จูนไม่เคยลืมนะคะ มันมาทั้งรูปรสกลิ่นเสียงนะคะ พี่จูนยังจำได้แม่นนะคะ เหตุการณ์ในวันนั้นจำได้แม่นมาก เพราะว่ามันเป็นประสบการณ์การเช็ดอ้วกที่รุนแรงร้ายแรงที่สุดในชีวิตการทำงานที่พี่จูนเคยเจอมา ปกติก็จะเจอแบบผู้โดยสารอ้วกนิดๆหน่อยๆ อาจจะมีหกรดเลอะบ้าง อาจจะแบบอ้วกที่ที่นั่งบ้างแบบอาจเพราะว่าบางคนอาจจะหยิบถุงอ้วกออกมาแล้วก็อ้วกใส่ไม่ทันนะคะ เดี๋ยวขออภัยนะคะ คลิปนี้มีคำเตือนสำหรับคนที่ยังไม่ได้ทานข้าวนะคะ หรือว่าคนที่เพิ่งทานข้าวเสร็จก็ใช้ความระมัดระวังในการฟังนิดนึงนะคะ อาจจะทานอาหารไม่อร่อยได้นะคะ แล้วก็ขออนุญาตใช้คำว่าอ้วกแทนคำว่าอาเจียนนะคะ เพื่ออรรถรสค่ะ อ่ะมาต่อกันนะคะ ผู้โดยสารบางคนเนี่ยก็อาจจะอ้วกแบบไม่ลงถุงบ้าง หรือว่าพลาดบ้าง หรือว่าบางคนวิ่งไปอ้วกในห้องน้ำแต่ว่าไม่ได้อ้วกในชักโครกไปอ้วกในซิงค์บ้างก็อาจจะมีการตักอ้วก แต่ว่าโดยรวมแล้วอ้วกมันก็ ถึงแม้จะกองใหญ่แต่ว่ามันก็ยังอยู่เป็นรูปเป็นฐานเป็นอะไรมาก แต่อ้วกที่พี่จูนเคยเจอนะคะ เหตุการณ์ในวันนั้นที่ร้ายแรงที่สุดเพราะอ้วกมันกระจายเละพุ่งเต็มไปหมดเลยค่ะ ไฟวันนั้นนะคะเป็นไฟจาก กรุงเทพนะคะ ไปยังเวียดนามรู้สึกจะเป็นโฮจิมินห์ค่ะ เมืองโฮจิมินห์มันเป็น flight กลางคืนนั่นแหละ flight ดึกแล้ว มันเป็น flight ที่สามเป็น sector ที่สามของพี่จูนละใกล้จะกลับบ้านแล้วทำงานมาตั้งแต่บ่ายแล้วเริ่มเริ่มบินมาตั้งแต่บ่าย flight ที่สามใกล้จะกลับบ้านแล้ว เดี๋ยวรอเอ่อเครื่องลง sector ที่สามที่โฮจิมินห์ปุ๊บรับผู้โดยสารกลับมา กรุงเทพก็เรียบร้อยกลับบ้านได้เลยนะคะ flight ที่สามวันนั้น sector ที่สามที่ไปโฮจิมินห์ก็ไม่มีอะไรนะคะ flight เรียบร้อยดีนะคะผู้โดยสารก็เรียบร้อยดี แถวหน้าสุดนะคะ ผู้โดยสารแถวหน้าสุด first row เนี่ยจะเป็นผู้โดยสารชาวเวียดนามนะคะ ทีเนี้ยเขาเป็นมากันเป็นครอบครัวใหญ่นะคะ พ่อแม่ลูกมีลูกหลายคนแล้วก็มีญาติอะไรอีกนะคะ ลูกนะคะหนึ่งคนในนั้นเป็น อารมณ์ประมาณว่าเป็นเด็กพิเศษนะคะ เป็นเด็กพิเศษ ขอใช้คำจำกัดความให้ทุกคนเข้าใจเห็นภาพตรงกันนะคะว่าคล้ายๆมีอาการเป็นดาวน์ซินโดรมนะคะ เป็นเด็กโตแล้วล่ะค่ะ ประมาณน่าจะมัธยมแล้วล่ะ น่าจะประมาณม.ต้น แต่ว่าตัวค่อนข้างใหญ่นะคะ เป็นผู้หญิงเด็กผู้หญิงตัวใหญ่อวบเลยทีเดียวนะคะ ทีนี้เขาก็อยู่ในความดูแลของพ่อแม่ผู้ปกครองแล้วก็ญาติๆก็ระหว่างไฟก็มีการสั่งอาหารมาทานนะคะ แล้วก็มีซื้อของนะคะของกินจากในสนามบินมากินด้วยก็พี่จูนเห็นว่าเขากินเป็นเฟรนช์ฟรายมีแฮมเบอร์เกอร์แล้วก็มีสั่งขนมบนเครื่องกินอีกนะคะโอ้กินกินเยอะมากพี่จูนก็เออไม่ได้สงสัยไม่ได้เอะใจอะไรก็คิดว่าอ๋อสงสัยเป็นเด็กแบบเด็กกำลังโตเด็กผู้หญิงตัวใหญ่อย่างเงี้ยค่ะแล้วก็แบบน่าจะกินจุกินเยอะอะไรค่ะพ่อแม่เขาก็ตามใจไม่ได้ว่าอะไรก็ไม่ได้ไม่ได้แบบส่งเสียงดังไม่ได้สร้างปัญหาอะไรระหว่างไฟนะคะก็แค่เขาก็นั่งกินของเขาไปเรื่อยๆนะคะจนเครื่องลงค่ะทีนี้ พอเครื่องลงแล้วนะคะเครื่องก็แท็กซี่มาเรียบร้อยถึงจุดที่จอดนะคะต่องวงเรียบร้อยพี่จูนก็เตรียมรอที่จะเปิดประตูแล้วค่ะรอ ground staff มาเคาะประตูจะเปิดประตูแล้วพี่จูนก็ไปยืนอยู่ตรงประตูขึ้นรูปนะคะรูปขึ้นรูปภาพที่ประตูให้ดูมันจะเป็น แกลลี่ด้านหน้านะคะพี่จูนก็เตรียมรอละใกล้จะเปิดประตูละมีกดเปิดเพลงให้ผู้โดยสารฟังนิดนึงนะคะ จังหวะนั้นเป็นจังหวะที่ ครอบครัวที่อยู่แถวหนึ่งนะคะเขาก็ลุกขึ้นมาแล้วก็หยิบของเรียบร้อยก็มายืนรอด้านหน้านะคะน้องผู้หญิงนะคะที่กินเยอะๆเนี่ยแหละค่ะที่เป็นเด็กพิเศษเนี่ยเขามายืนอยู่ตรงทางเดินนะคะตรงกลางทางเดินเลยทีนี้พี่จูนก็เริ่มได้ยินแล้วเขาเริ่มมีอาการแบบเหมือนเสียงแบบเหมือนคนจะอ้วกอะค่ะเหมือนแบบเริ่มละเริ่มละ มันดันขึ้นมา มันดันขึ้นมาบางอย่างมันดันขึ้นมาพี่จูนก็แบบ คือมันเป็นภาพ slow motion เลยนะคะที่ว่าน้องผู้หญิงที่ยืนอยู่ตรงทางเดินตรงกลางเนี่ยแหละค่ะ เขาอ้วกพุ่งออกมา กระจายเต็มไปหมดเลยนะคะนี่นะคะเป็นภาพที่เห็นค่ะ นี่คือเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงนะคะภาพที่จูนถ่ายไว้จริงพี่จูนอ่ะยืนอยู่ตรงขอบประตูนะคะโชคดีมากที่มันมี partition เป็นกระจกใสกั้นอยู่นะคะกระจกบางๆกั้นอยู่ระหว่างพี่จูนกับน้องนะคะ พี่จูนอ่ะแอบอยู่ตรงมุมมุมของกระจกมันมันเป็นจังหวะที่อ้วกเนี่ยค่ะมันเฉียงผ่านหน้าพี่จูนไปอย่างเงี้ยค่ะ คือมันโดนมันโดนแขนตรงนี้ของพี่จูนนิดนึงแล้วมันก็เฉียวผ่านหน้าพี่จูนไป อ้วกเนี่ยมันเป็นรัศมีแบบพุ่งออกไปแบบนี้เลยนะคะ มันกระจายเต็มไปหมดทั้ง บริเวณที่นั่งนะคะ ที่นั่งเนี่ยจะเห็นจากที่สังเกตเห็นในภาพนะคะ คือที่นั่งเละบนพื้นทั้งหมด แล้วก็ตรงที่ใส่ของด้านหน้าที่เป็น magazine เป็น safety leaflet ต่างๆ เละหมด แล้วก็องศามันก็กระจายไปถึง เอฟ เอ พี นะคะ เอฟ เอ พี ก็คือ Flight Attendant Panel นะคะ มันจะเป็นจอ touch screen ที่สามารถเอาไว้ควบคุมระบบทุกอย่างบนเครื่องบินทั้งหมดนะคะ พี่จูนก็มีหน้าที่กดตรงนั้น มันเลอะไปถึงตรงนั้นเลอะ jump seat ข้างหน้าเลอะเลอะเลอะทุกอย่างจนพี่จูนแบบช็อกตกใจมาก แล้วจังหวะนั้น ground staff ก็เคาะประตูพอดี แล้วพี่จูนก็เปิดประตู แล้วพี่จูนก็หันไปถามน้องเขาว่า เอ้ย you okay ไหม you เป็นอะไรเลยเปล่า ถามไปถามมาสรุปคือเขาไม่ได้เป็นอะไร น้องแค่กินเยอะนะคะ น้องกินเยอะ น้องกินเยอะมาก กินเยอะแล้วน้องเขาอ่ะไม่ได้รู้ปริมาณของตัวเองว่ากินได้เยอะแค่ไหน มันควรจะแค่ไหน มันจุกแล้ว มันควรจะพอแล้ว น้องเขาควบคุมไม่ได้นะคะ แล้วทีเนี้ยพอจังหวะเครื่องมันจะลง มันก็คงมีส่ายนิดหน่อย มีเอนนิดหน่อย ของกินที่มันกำลังแน่นแล้วเนี่ยมันดันขึ้นมาแล้วทีเนี้ยพอ land ปุ๊บมันก็ออกพุ่งออกมาหมดเลยนะคะ พอน้องเขาอ้วกเสร็จปุ๊บน้องเขาก็สบายตัวสบายใจค่ะ แล้วก็เดินลงจากเครื่องบินอย่างสบายใจ ตอนนั้นพี่จูคิดในใจนะ อีกไม่ถึงนาทีอีกไม่ถึงนาทีเท่านั้น ถ้าน้องเขาอั้นไว้ได้นะคะ ถ้าน้องเขาอั้นอ้วกไว้ได้แล้วเขาออกไปอ้วกพุ่งตรงงวงนะคะ ตรง aerobridge ที่เป็นพื้นที่นอกตัวเครื่องบินแล้วเนี่ย พี่จูนไม่ต้องทำแล้วสามารถเรียกคลีนเนอร์มาทำได้ อ้วกพุ่งๆที่มันกระจายไปทั่วเนี่ยแหละค่ะ คลีนเนอร์ของเวียดนามที่สนามบินเนี่ยเขาสามารถมาทำความสะอาดให้ได้ แต่ว่าพอมันอยู่ในเครื่องบินปุ๊บในประตูเครื่องบินเนี่ยพี่จูนอ่ะกับลูกเรือทั้งหมดต้องทำเองนะคะ จุดนั้น คือแบบตอนนั้นพูดไม่ออกพูดไม่ออกคือแบบ ไม่โกรธน้องเขานะคะ เพราะว่าน้องเขาเป็นเด็กพิเศษแล้วเขาควบคุมตัวเองไม่ได้ แล้วก็ก็ดีใจกับเขาเขาไม่ได้ป่วยเป็นอะไรมาก เขาก็เดินกลับบ้านได้ปกตินะคะ แต่ว่าพี่จูนี่แหละที่จะต้องทำความสะอาด แล้วไม่ทำก็ไม่ได้ทิ้งไว้อย่างนั้นก็ไม่ได้ เพราะว่ามีผู้โดยสารน่ะรอจะกลับ flight สุดท้าย transit แค่ สามสิบ นาที แล้วก็ต้องทำเครื่องให้เสร็จให้เรียบร้อย โอ้โหแบบ งานงานงอกค่ะงานงอก จุดนั้นพี่จูนก็เลยต้องรีบแจ้งกัปตันนะคะว่าตอนนี้นะคะเกิดสถานการณ์นี้คือไม่ต้องแจ้งหรอกกัปตันเปิดประตูมาเนี่ยเขาก็แบบโอ้โหช็อกแล้วว่ากลิ่นแบบกลิ่นแรงมากก็คือ ไม่ต้องอธิบายมากทุกคนก็น่าจะเข้าใจนะคะกลิ่นอ้วกอะละค่ะเพราะว่าอาหารกลิ่นอาหารกลิ่นน้ำย่อยมันรวมกันไปหมดแล้วมันเป็นมันกองใหญ่มาก เพราะว่าน้องเขากินทุกอย่างเข้าไปเยอะมากนะคะกัปตันก็เข้าใจนะคะพี่จูนก็แจ้งว่าขอประมาณอย่างน้อย สิบห้า นาทีเลยในการ clean ตรงนี้นะคะ ก็คืออาจจะต้อง delay boarding ไปอีก แล้วก็ flight ก็อาจจะ delay ไปอีกก็จัดการเลยค่ะ มีกันสี่คนแบ่งหน้าที่กันทำค่ะ เรานะคะมีอุปกรณ์บนเครื่องบินที่เรียกว่า ยู พี เค นะคะ หรือว่า Universal Precaution Kit นะคะ อุปกรณ์ตัวนี้มันจะเป็นกล่องที่ไว้สำหรับ จัดการนะคะกับสารคัดหลั่งสารติดเชื้อต่างๆ ที่อยู่บนเครื่องบินโดยเฉพาะเลยค่ะ เปิดกล่องมามันก็จะเป็นพวกแบบถุงมือนะคะ ผ้ากันเปื้อนนู่นนี่นั่น แล้วก็มีถุงขยะที่สำหรับใส่ขยะติดเชื้อ แล้วก็มีพวกเดตตอ มีอุปกรณ์ทำความสะอาดต่างๆ มีที่ตักผงด้วยนะ มีแปรงกวาดก็มันใช้ได้เลยนะคะ คือตอนนั้นก็คือ มันต้องใช้แปรงกวาดอ้วก <laughs> กวาดอ้วกเก็บลงถังนะคะ ช่วยๆกันแบ่งหน้าที่กันไป เพราะว่ามันกินพื้นที่บริเวณกว้างมากนะคะ กวาดอ้วกลงถังแล้วก็เช็ด เช็ดทุกอย่างทั้งหมดนะคะ ที่นั่งพื้นที่เป็นพรมอีกอ้วกมันพอมันติดพรมอ่ะมันกลิ่นมันหายากมากนะคะ ก็ต้องเอาสเปรย์ทำความสะอาดเนี่ยแหละค่ะ บนเครื่องก็จะมีสเปรย์ฆ่าเชื้อนะคะ สเปรย์ทำความสะอาดเนี่ยฉีดฉีดฉีดนะคะ อะไรก็ได้ก็ตามมาช่วยอะไรที่ดับกลิ่นได้ก็เอามาช่วยกลบทั้งหมดนะคะ แล้วก็เช็ด magazine safety leaflet ที่เลอะอ้วกเนี่ยก็ต้องลื้อลื้อลื้อออกมาแล้วก็เช็ดทั้งหมดนะคะ แล้วอ้วกมันก็กระจายไปถึง เอฟ เอ พี ด้วยพี่จูนก็ต้องไปเช็ดตาม เอฟ เอ พี jump seat อะไรอย่างเงี้ยค่ะ กระจก partition ที่ตรงกลางที่เลอะก็เช็ดให้หมด โอ้โห งานช้างอ่ะ งานหนักอ่ะ พูดเลย แล้วทำไปก็จะอ้วกไปนะคะ
แล้วทำไปก็จะอ้วกไปนะคะ
เราก็ใส่ถุงมือนะคะ ใส่หน้ากากปิดเพราะว่ากลิ่นมันรุนแรงมาก ทำไปก็จะอ้วกไป แต่ก็ต้องรีบทำให้เสร็จนะคะ เราสามารถเนรมิตทุกอย่างให้ดูดีได้เหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นนะคะ อาจจะมีคราบนิดหน่อยบนพรมนะคะ แล้วก็อาจจะมีกลิ่นนะคะ มันมีกลิ่นอยู่แล้วล่ะ คนที่เดินขึ้นเครื่องมาเขาจะรู้เลยว่า โอ้โห นี่มันเป็นกลิ่นอ้วกผสมกับกลิ่นสเปรย์ทำความสะอาด ผสมกับกลิ่นน้ำยาฆ่าเชื้อ <laughs> คือแบบกลิ่นมันตีกันไปหมดเลยค่ะ ก่อนจะบอร์ดนะคะ พี่จูนก็ต้องไปตรวจความเรียบร้อยนะคะให้ดีนะคะว่า seat เนี่ยแถวหนึ่งเนี่ยค่ะ A B C ที่มันเลอะเนี่ยแล้วก็บริเวณพรมมันโอเคหรือยังมันมีคราบหลงเหลืออยู่ไหมอะไรอย่างเงี้ยค่ะ แต่ว่าหลังจากที่ตรวจดูแล้วนะคะ มันเราทำได้แค่ในระดับหนึ่งอะค่ะ เราไม่ได้มีอุปกรณ์อะไรมาก แล้วก็เวลาที่กระชั้นชิดมาก ดูแล้วเนี่ยคนที่มานั่งเนี่ยเขาคงรับกับกลิ่นไม่ได้แน่ พี่จูนก็เลยตัดสินใจนะคะ ว่าจะต้องบล็อกแถวหนึ่ง A B C อันนั้นเอาไว้นะคะ หนึ่ง D E F มันไม่เลอะแต่ว่ากลิ่นมันก็ค่อนข้างแรง ในวันนั้นนะคะ ก็มีผู้โดยสารนั่งที่นั่งหนึ่ง A B C จริงๆนะคะ ถึงแม้ไฟจะไม่เต็ม แต่ว่าพอดีมีผู้โดยสารจองที่นั่ง hot seat แถวหน้าสุดมาแล้วเขาก็อยากจะนั่งตรงนั้นนะคะ แต่ว่าพี่จูนก็แจ้งเขาไปแล้วก็ขอโทษผู้โดยสารไปค่ะว่า เนี่ยมันเกิดเหตุการณ์อย่างนี้นะไอ้ flight ขาที่แล้วเนี่ยมีผู้โดยสารแบบไม่สบาย แล้วก็อาเจียนออกมาแล้วมันเลอะอย่างนี้มันเหม็นขอโทษด้วยจริงๆ ฉันแบบทำความสะอาดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นอยู่แล้วก็อธิบายเล่าเรื่องไปแบบตามความเป็นจริงนะคะ เหตุการณ์ที่เกิดขึ้นจริงแบบเราพยายามทำดีที่สุดแล้ว แต่ว่ามันก็ยังมีกลิ่นอยู่ จะเป็นไปได้ไหมถ้า you แบบจะ move ไป seat อื่น ไปแถวอื่น hot seat แถวอื่น เราอาจจะให้ you ย้ายไปนั่งตรงนี้นะ อาจจะได้นอนยาวสาม seat นะ หรือว่าไปนั่งตรงที่นั่ง emergency exit นะ เป็นที่นั่งกว้างเหมือนกันนอนยาว คือก็หาเหตุผลบอกไปนะคะ ก็คือพยายามเสนอนะคะ offer เขาให้ได้มากที่สุดนะคะทำให้ผู้โดยสารพอใจให้ได้มากที่สุด ซึ่งส่วนใหญ่แล้วนะคะ ผู้โดยสารจะเข้าใจถ้าเกิดว่าเราแบบแสดงความจริงใจอธิบายไปตามเหตุการณ์จริง แล้วก็แสดงให้เห็นว่าเราพยายามแก้ปัญหาได้อย่างดีที่สุดแล้วนะคะ เหตุการณ์ประมาณนี้นะคะ ส่วนน้อยมากๆมากๆเลยนะคะ ที่เขาจะไม่พอใจแล้วแบบไม่เอาจะต้องขอเงินคืนคือโอกาสน้อยมาก แต่ว่าร้อยละ แปดสิบเก้าสิบ ที่พี่จูนเจอมาคือส่วนใหญ่จะเข้าใจแล้วก็ยอมรับได้นะคะ คือมันมันเป็นเหตุสุดวิสัยจริงๆ แล้วก็เราก็พยายามทำดีที่สุดแล้วเนี่ยค่ะ และนี่คือประสบการณ์การเจออ้วกเฉี่ยวหน้าของพี่จูนนะคะ และเราเป็นแอร์โฮสเตสนะคะ ไม่ว่าอะไรจะเกิดขึ้นเราก็ต้องแก้ปัญหาให้ได้ น้องๆคนไหนอยากรู้เรื่องราวอะไรเกี่ยวกับพี่จูนก็ลองถามมาได้เลยนะคะ ลองเสนอไอเดียมา ถ้าเกิดว่าพี่จูนนึกอะไรขึ้นออกนะคะ ก็จะเอามาเล่าให้ฟังค่ะ ไปพบกับพี่จูนใหม่ได้ในคลิปหน้านะคะ บ๊ายบาย